สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ห้ามพลาดประธานว่าสิเป็นไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมเองได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ สิเป็นไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
มาเจริญพร โอ้ยขอตัวหลานเรียกว่าเขาไหม
ค่ะเลขกับวิเขาไม่รู้ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ ตอนพระอาจารย์ไล่มานนทิยาไป
มัน
ถ่ายคลิปภูขาวอยู่กลับมากับไปซื้อของอยู่อำเภอของตะมาค่ะ
น้ำโยมกันตรงภูเขาน้ำโยม
ค่ะถ่ายภูขาวเมื่อเช้านี่ก็ไป ทำบุญอยู่วัดเราก็ไป เพิ่นเรียไล่เงิน กระเบื้องหินอ่อนก็ไป ถ่ายคลิปอยู่หันก็เลยสายเมื่อเช้า
บ่เป็นหยัง อันวันนี้ละ วิ่งสี่นะ
วิ่งสี่
รองแปด
วิ่งสี่รองแปดเน้นเลขซี่มันบ้าค่ะพระอาจารย์
แมน
วิ่งซี่บนล่างหรือ
บนลัง
วิ่งสี่บนล่าง ค่ะ จับคู่แล้วค่ะพระอาจารย์
47
47ค่ะ
4 45
45ค่ะ
85
85ค่ะ
87
87ค่ะ
เน้น87ครับ47
เน้น47กับ87ค่ะ
เลขสามตัว
ค่ะเลข3ตัวค่ะ
582
582ค่ะ
เน้น582
เน้น582ค่ะ
37 3 387
387ค่ะ
ตอนนี้มีสองตัววันนี้ก็สามตัว
387นี่บ่เน้นหรือว่าจังใดค่ะพระอาจารย์
เป็นตัวกันนะ
เลข2ตัวพระอาจารย์เน้น87เลข3ตัวพระอาจารย์ไม่ได้เน้น387เน้น285เหมือนเรามันบ่ค่ะ
เป็น3 3 8 5 5 5 8 2เนี่ย
582ลืมบอกผิดค่ะ มีสำนีเป็นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น
นะคะนนทิยาทวนจังน้อยหนึ่ง แนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่ 16 สิงหา 2566 พระอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลน มี4กับ8สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลข4ตรงกันว่า
ตรงกัน
สำหรับเลข2ตัวพระอาจารย์ให้47 45 85 87เน้นที่47กับ87ตรงกันบ่ค่ะ
ตรง
สำหรับเลข3ตัวพระอาจารย์ให้มา2คู่คือ582กับ387เน้นที่582ตรงบ่ค่ะ
ตรงอยู่
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะการนมัสการค่ะ
จะเป็นพ่อ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเพิ่นมักจะให้ต้องงวดจังซี่เป็นแบบนี้นะคะ เลข3โตวเพิ่นก็ให้2คู่เลข2โตวเพิ่นก็ให้4คู่เป็นประจำนะคะตัวเลขก็มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันนะคะเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะเพื่อทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะเลขก็มีเขามีหลุดนะคะ สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 พระอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแล่น 4 กับ 8 สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะเน้นที่เลข 4 นะคะสำหรับเลข 2 ตัว 47 45 58 85 87 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 582 387 เน้นที่ 582 นะคะสำหรับเลข 2 ตัวเน้นที่47 กับ 87 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าจะให้ดีกับไปกลับจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ดังนั้นที่ย่าจะเขียนกันกลับให้ ไปกลับบนล่าง ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอยุติ เลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ลมโพปล่อยตองวดไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ก็คงได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระอาจารย์หลวงพ่อให้มาแล้วห้ามพลาด งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่ง 4 วิ่ง 8 นะครับ บนล่างนะครับ เลขกบคู่ก็มีเลข 47 45 85 87 นะครับ เพิ่นก็เน้น 47 กับ 87 นะครับ สำหรับเลข 3 ตัวก็มี 582 กับ 387 นะครับเพิ่นก็เน้น 582 นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไป คลิปนี้สวัสดี สวัสดีครับ